วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ศึกษาธิการจังหวัดอุตรดิตถ์ ร่วมกับจังหวัดอุตรดิตถ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ และภาคีเครือข่าย ร่วมกันจัดกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณลานอเนกประสงค์หน้าห้างฟรายเดย์สรรพสินค้า อุตรดิตถ์ มีครูและนักเรียนร่วมกิจกรรมประกอบด้วย โรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณี โรงเรียนอุตรดิตถ์ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ และโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีนายนพฤทธิ์ สิริโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานเปิดงานวันงดสูบบุหรี่โลก และร่วมเดินรณรงค์ปลุกกระแสสังคมต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้า รู้เท่าทันกลยุทธ์ของบริษัทผลิตบุหรี่ไฟฟ้า และข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้า และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดอุตรดิตถ์ที่จะประกาศเป็นจังหวัดปลอดยาเสพติด ซึ่งได้ร่วมแสดงพลังประกาศเจตนารมณ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า และมอบสติกเกอร์เขตปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าให้กับหน่วยงานราชการ ให้เป็นสถานที่ปลอดบุหรี่ต่อไป ภายใต้คำขวัญ บุหรี่ไฟฟ้า หยุดโกหกได้แล้ว Stop the lies.